ก็สวัสดีทุกคนค่ะ ชื่อปายนะคะ ก็เรียนจบปริญญาตรีค่ะ แล้วก็ปัจจุบันก็ว่างงานค่ะ ก็เลยมาเรียนที่ C-HOT ค่ะ ได้ค่ะ ก็ตอนแรกก็คืออย่างที่บอกอะค่ะว่าว่างงานก็เลยลองดูว่าแบบเราตัวเราจะมีความสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ไปเจองานเกี่ยวกับงานเรือสำราญนะคะ ก็เลยคิดว่าเอ้ยเราน่าจะมีเราน่าจะทำได้ แต่ว่าทีเนี้ยมันต้องใช้ประสบการณ์การทำงานนะคะ เราเห็นที่ C-HOT เขาบอกว่าจะมีฝึกงานหกเดือน ซึ่งก็เป็นระยะเวลาที่แบบขั้นพื้นฐานที่เรือสำราญต้องการนะคะ ก็เลยตั้งใจมาเรียนที่ C-HOT นะคะก็สนุกมากเลยค่ะ ทั้งอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆทุกคนก็คือใจดีมากแบบรุ่นพี่อะไรเงี้ยก็มีแวะเวียนเข้ามาคุยตลอดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนอาจารย์เขาก็มีวิธีการสอนที่แบบทำให้เราเข้าใจง่ายอะไรเงี้ยค่ะแบบหลายๆเรื่องที่แบบเหมือนเราเคยเรียนมานานแล้ว แต่ว่าเราก็ไม่เข้าใจสักทีอะไรเงี้ยค่ะ ก็มาเข้าใจที่นี่นะคะจริงๆถามว่าแตกต่างไหมแตกต่างมากอยู่ค่ะ เพราะว่าเหมือนเวลาที่เราเรียนที่โรงเรียนเราก็แบบว่ามีแบบเหมือน interact กันมากกว่าอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ว่าพอมาเรียนออนไลน์อย่างเงี้ยแบบเหมือนมันนั่งหน้าจอมันก็รู้สึกว่าเออแบบหงอยๆแต่ว่าคือถามว่าเรื่องเนื้อหาอาจารย์เขาก็พยายามที่จะแบบสรุปให้เข้าใจง่ายเลยค่ะแบบว่าเหมือนระยะเวลาแบบถ้าเกิดเรานั่งเรียนหน้าคอมอ่ะมันน่าเบื่อเราก็โฟกัสไม่ได้นานอะไรเงี้ยเขาก็แบบแบ่งเวลาพักให้แบบเหมือนมันเหมาะสมกับการเรียนทำให้เราแบบไม่เบื่อค่ะสำหรับที่นี่ไม่เลยนะคะ เพราะว่าเหมือนการบ้านก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานง่ายๆตามเนื้อหาที่เรียนเลยค่ะ ไม่ได้มีอะไรยิ่งใหญ่มาก หรือว่าบางอย่างที่แบบอย่างเนื้อหาที่เราเรียน แต่ว่าแบบเราไม่สามารถที่จะหาอุปกรณ์มาได้ไงค่ะ อาจารย์เขาก็แบบมีวิธีให้ใช้อย่างอื่นทดแทนอย่างให้พับผ้าแนปคินนะคะ เราไม่มีอย่างเงี้ย อาจารย์เขาก็ให้ลองเอากระดาษมาพับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แบบเป็นสิ่งที่เราทุกคนมีอยู่แล้วแล้วก็เรื่องความเยอะก็คือไม่เยอะเลยค่ะ น้อยมาก ก็อย่างที่บอกค่ะ คือภาษาอังกฤษเราคือเราก็เรียนกันมาตั้งแต่ประถมแล้วใช่ไหมคะ แต่พอมาที่ C-HOT มันก็เหมือนเราเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่แรกค่ะ แต่ว่าเหมือนอย่างปายก็คือพอจะมีความรู้บ้างเนี้ย มันก็เหมือนเราได้ทบทวน แล้วก็เหมือนเก็บรายละเอียดเล็กๆที่แบบบางครั้งตอนเราเรียนในห้องเรียนสมัยมัธยมหรือว่าอะไรเงี้ยเราข้ามไปแล้วเราก็ยังไม่เข้าใจอะไรเงี้ย ที่นี่ก็ทำให้เข้าใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็ คืออย่างที่บอกว่าสอนตั้งแต่พื้นฐานจริงๆอย่างเพื่อนในห้องคือแต่ละคนเขาก็มีความรู้ที่แตกต่างกันใช่ไหมคะมันก็ทำให้เหมือนกับว่ามาเริ่มต้นด้วยกันแล้วก็แบบช่วยกันเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนเรื่องของ F and B ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นความรู้ใหม่เกือบทั้งหมดเลยค่ะก็ค่อนข้างยากอยู่แต่ว่าเหมือนอาจารย์ก็มีเทคนิคที่แบบทำให้พอจะเข้าใจได้อยู่ค่ะ ก็อยากบอกว่าจริงๆมาได้เลยนะคะเพราะว่าทุกคนก็คือมีทั้งคนที่ได้แล้วก็ไม่ได้ค่ะแต่ว่าเขาก็ช่วยเหลือกันอยู่แล้วแล้วก็อาจารย์ก็เริ่มสอนจากพื้นฐานจริงๆพื้นฐานคือแบบ พื้นฐานเลยค่ะใช่คือปูพื้นฐานเข้าใจแน่นอนค่ะ ก็คิดว่าเวลานี้ก็เป็นเวลาที่เหมาะสมนะคะเพราะว่าเหมือนอย่างตอนนี้งานเรือสำราญก็คือเริ่มกลับมา แบบเรือก็เริ่มกลับมาวิ่งแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วเหมือนช่วงนี้คือ คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่แบบเราจะเริ่มต้นตอนนี้ค่ะเพราะว่ากว่าเราจะเรียนทฤษฎีแล้วก็ฝึกงานมันน่าจะเป็นช่วงที่เหมือนงานเรือสำราญกลับมา บูมอีกครั้งนึงอะค่ะ